ดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอรินอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นะคะนี่ค่ะเป็น channel ที่2ของเรานะคะ ก็คือเป็น channel แนว นี่ค่ะพิมพ์ตามนี้เลย ไป เดี๋ยวให้ดูนะแป๊บนึงนะ การอัปโหลดนะคะ แล้วก็ นะคะนี่ เกี่ยวกับนะคะนี่ P นะคะ P R A P เดี๋ยวขยายก่อนแป๊บ นี่ P R A P A S R I W A N G แล้วก็อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ W A N G J A I S U K นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็คือเรามี99เรื่องนะคะ นี่ค่ะ มีจ๊ะเอ๋ด้วย <laughs> น่ารัก มันน่ารักอ่ะ อันนี้ปิดเสียงอยู่โอ้ลืม เดี๋ยวดูเดี๋ยวเปิดเสียงให้นะ เมื่อกี้ เนี่ย นี่เสียงเบานิดนึงนะคะ ตอนนั้นมันยังแบบ อย่าลืม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ และอย่าลืมกดซับตรงนี้ด้วย ตรงนี้ มี555ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กับไอรีอีกแล้วนะคะ
นี่ค่ะเป็น channel ที่2 นะคะ
มีอะไรบ้างคะจะกินน้ำด้วย โอ้ยเสียงแหบเลย อร่อยอ่ะ
นี่ก็เกี่ยวกับมายากลหรือว่าตื่นอะไรตื่นเต้นแบบ มันแบบโอเคอ่ะนี่ก็คือโอเคนะ
สวัสดีค่ะผมทองมาแล้ว
ผมทองมาแล้ว
ทองยังไม่ได้มาเลยนะคะ เดี๋ยว อินดาจะมาค่ะ
อันนี้นะคะก็ นะคะก็มีช anel ที่2เนาะอ้วนมีอ้ามด้วยนะคะอ้าม นี่ นี่ค่ะ นี่ก็มีการทำสลามด้วยนะคะก็ลมๆอยู่
สวัสดีค่ะ เรามาทำสลามอีก มาทำสลามกันนะคะ
นี่เดี๋ยวไม่ขยายดีกว่า
เราต้องเตรียมอุปกรณ์อีกแล้วนะคะ โอเค เราจะเอาที่คนหรือ
นี่เดี๋ยวดูนะ นี่
วันหลังน่าจะใส่แฟลชมั่งนะ
มันแบบจะได้อยู่แล้ว
ถ้าเราใส่ baby oil ลงไปมันจะดีนะคะ มันจะไม่ติดมือหน่อย อันนี้ไม่ใช่มือละ ค่ะไม่งั้นมันจะกลายเป็นอย่างนี้เลย เมื่อกี้ไปแช่น้ำนิดนึงนะ นี่
นี่ค่ะมีการสอนทำสลามด้วยนะคะเป็นสูตรเด็ดนะคะก็มันแบบ
ฟองด้วย
กดผิดค่ะ เอ้ยเร็วๆสิ โอเคค่ะนะคะก็เป็นช anel ใหม่เนาะไปติดตามกันด้วยนะคะ นี่ค่ะก็อันนี้มีอันนี้ด้วย นะคะเป็นการสไลเดอร์สไลด์เบะ
มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะอเล็กมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ต่อไปนะคะก็ต่อไปก็ใครเอ่ย
ไอรินค่ะไอรินไอรินค่ะไอรินค่ะ เล็กๆรู้จักส่งตู้แล้ว มาแล้วครับประภาสีครับประภาสี
<laughs> ตัวเล็ก อ้วนคนอ้วนค่ะ
มาแล้วครับประภาสีมาแล้วค่ะ ไอรินวัดสองวัดสอง พอแล้วนะไอรินพอแล้วนะ มาแล้วครับมีสีตาแว่นทิพย์
คนที่พูดนะคะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เนี่ยลงขวาแล้วเนี่ย
<laughs>
เออคุณปู่หิวข้าวอะไรอีกป่ะน่ะ
แค่นี้ก็จบละนะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะ
คุณปู่ หิวข้าวอะไรอีกหรือเปล่า
อะไรเอ๋นะคะ
ไอรินเก็บอะไรหรือเปล่าเนี่ย
จิ๊บ bye bye มือหาคุณยายหน่อย bye มือไปหาคุณยายหน่อย เร็ว
จะหลับเลย
ยกมือ bye bye ก่อนเร็ว เป็นยายคิดถึงผมไหม ผมโตแล้วนะ ผมนั่งได้แล้ว มาเร็วๆนะเดี๋ยวผมจะเดินไปรับ ไปแล้วไม่ไหวแล้วง่วงแล้วไปก่อนนะคะบ๊ายบายคุณยายอ่ะ
<laughs> ก็มันน่ารักนะคะ ก็อย่าไปลืมติดตามด้วยนะคะ
นะคะบ๊าย
จำไว้นะคะว่า นี่ไปดูเลยดูเลย PRAPASRI เว้นวรรคนะคะ WANGJAISUK นะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ แค่สำหรับวันนี้ค่ะ อย่าลืม
นกกินอะไรเปล่าอ่ะ
กดไลค์
กินข้าวเปล่า
ด้วยเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดซับด้วยนะ คำว่าติดตามแหละสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบาย